โอเคครับ ก็สวัสดีด้วยนะครับ ก็โอเค ผมจะมาแคสเกม The House ภาคหนึ่งนะครับ อุ้ย ตกใจตรงประตู โอเค ก็ถ้าเกิดมีคำหยาบหลุดไปก็ขออภัยด้วยนะ เพราะว่าผมเวลาผมกลัว ผมจะชอบพูดคำหยาบนะ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็เคยมาภาคแรกนะ ก็คือ ได้คำท้ามานะ ให้เล่นเกมผีจากแอปนะ แอปยาคุมิ เออ นะครับ ก็มันอยู่ไม่ได้ มันโดนท้า เราต้องสู้ ได้เปล่าอุ้ย นะครับ ก็ โอ้โห เกมผีนะฮะ อุ้ย โอเค ปะไปดูกันเลย โอ้โอ คุณ you are now the house เหรอโอ้ไอ room the the ห้องนั่งเล่น แต่ว่าห้องนั่งเล่น โอเค วะมีห้องที่หนึ่งด้วย มีบอกด้วย โอ้ก็ตรงไหนอะนะครับ โอ้โหตรงไหนอะเฮ้ยรูปเฮ้ย เอาโอ้ย นี่พ่อใช่ไหมโอ้นี่ อ๋อ นี่เด็กผู้ชาย นี่เด็กผู้หญิง นี่แม่ อันนี้บ้าน อุ้ย แม่ท้องด้วย ดูดิ เออ ลูกคุณมาพูดอะไรเนี่ย อ่า นั่น หลุดไปละ คำหยาบคาย แล้วก็บ้านนะฮะ แล้วไงต่อ ไม่มีอะไรก็ขึ้นเลย เพื่อ เพื่ออะไร โอเค ทุกคนอาจจะมองไม่เต็มจอนะฮะ อ่ะ หยิบจอฮะ และสะใจคน คนถ่ายคลิปนะฮะ อันตรายมาก <coughs> โอเค ไอแล้วนะฮะ โอเค ต้องเข้าใจนะ เสียงเพลงมันดังมากเลย ไมค์ ไมค์มันอาจจะเบานิดนึง แล้วก็ผมต้องเอาปากจ่อไมค์นะฮะ เลยเสียงเป็นงี้นะ โอ้ ปากบนง่าย ติดกับไมค์อะปะแล้วไงต่อ เฮ้ย ขาเด็ก ใช่ไหมอ้าว ไม่ใช่ โอ้ย เอารูปไปก่อนโอ้ย อะไรวะ เอาแกคำหยาบไปเงี้ย จึ๊บ อ้าว ลูกบอล โอ้โอ อ้าว อุ้ย อะไรวะ เฮ้ย แอ <laughs> เฮ้ย อะไร เฮ้ย อย่านะ โอ้ โอ้ไม่ โอ้โห แสดงว่าต้องเป็นเด็กผู้ชายที่ถือบาสแน่แหละครับ มาหลอกหลอนนะฮะ หลอกหลอนเรา โอ้ย กูไม่ได้ทำมึงเลย มึงก็มายุ่งกับกูจังนะ ขอโทษนะที่พูดคำหยาบคายไปเยอะหน่อย ก็คือ ผมตกใจนี่ก็คือ ไม่ต้องห่วงครับ เป็นทุกคนนะครับ ตกใจก็คือจะมีคำหยาบมานะ เช่นของตก โอ้โห สุดยอด ตามไปต่อดิ ยังไงต่อ ดูรูปไปก่อน ทำไมดูรูปเยอะจังวะเฮ้ย โอ้ไม่ มาแล้ว เอ้ย อี อู้ แฮ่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 โอ้ย โอ้ย ไม่ดีแล้ว ไม่ดีแล้ว เฮ้ย ไอ้เหี้ย นั่นไง คำหยาบ ขออภัยด้วยนะครับ ก็คือตกใจก็คือ จะเป็นอย่างที่เห็นนะครับ พยายามห้ามใจตัวเอง โอ้ ห้องนี้ เสียงดัง ผมอาจจะต้องใช้เสียงนิดนึงนะฮะ ในการพูดในโรงนี้ น่าจะเป็นห้องอาบน้ำ ห้องสอง อะไร Happy birthday mom Did you can you fall อะไรนะ but you อะไร น่าจะแปลว่า เออสุขสันต์วันเกิดแม่ ขอให้อะไรทุกอย่างหายดีอ่ะเหมือนกับว่าอวยพรอ่ะ <coughs> อวยพรให้แม่หายจากโรคอะไรทุกอย่างเนี่ยแหละ ไม่ใช่โรคมนุษย์นะ ไม่ใช่นะ ก็ ว่าแต่รักคุณก็คือเหมือนเหมือนกับแปลภาษาของฝรั่งเขาก็คือรักคุณบางทีก็ไม่ต้องเขียนว่าออกอีกอ่ะ ก็สามารถรักแม่ได้นะฮะ <coughs> โอ้ย ทำไมแคทเกมเนี่ยไม่ได้กินน้ำต้องเข้าใจฮะขอแห้ง เราจะไม่รู้จักคอมเด็ดขาดนะฮะเพราะผมปิดไฟมืดเลย ผมไม่กล้าเดินเลยนะเนี่ย โอ้โห โอเค กระบอกยา เอาแล้วไงยาอันตราย ผมรู้เลยต้องมีอะไร ยาอันตราย โอ้โห เข้าไปแล้วไม่ช็อต โอ้โห คิดว่าผีมาแต่จริงเลยฮะ กดต่อไปเหรอ เฮ้ย อ้าว เมื่อกี้เป็น Happy Birthday นี่เป็นอะไรอะเนี่ย I love you I love you ฉันรักคุณ อะไรเนี่ย อ่ะอ่ะมันเขียนอะไรเนี่ย พาพาพาอะไรเนี่ย อะไรวะเนี่ย I พา อะไรวะ <laughs> โอ้ย เอาแยะ เอาไปนะ ไงต่อ ดูยา เฮ้ย โอ้ ไม่ อาจจะเป็นแม่บ้านก็ได้ ส่วนของบ้านอ่ะ โอ้โอ โอ้โอ โอ้พระเจ้า เฮ้ย เฮ้ย โอ้ กูขอโทษไม่ตั้งใจ โอ้ แม่บ้านอาจจะ กำลังตัดหญ้าอยู่ครับ แบบฝนตกตัดหญ้าอยู่ ออกมาตัดหญ้าอยู่นะ น่าจะตัดหญ้ากับแม่บ้าน โอ้ แม่บ้านเขามาตัดหญ้าอะไรตอนฝนตกวะบ้าวะเนี่ย ไปไกลละ ไม่ทันละ เฮ้ย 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 อะไร กดมั่วเลยเนี่ย เฮ้ย กดอะไรวะ เอาชิบหายละ เฮ้ย โอ้ไม่หลอกแล้วนะ แฮ่ เฮ้ย โอ้ ไม่ อ้ายทำใจแบบ เออโห ตอนนี้ผมเสียวข้าง เสียวหลัง เสียวหมดละ เสียวถึงตาตุ่มเลยอ่ะ คือผมปิดไฟในห้องด้วยไง อยู่คนเดียวนะ แคทคนเดียวไม่ได้แคทอะไร โห โอเค โอ้โห พอจะรู้เลย มีตุ๊กตา อุ้ย อุ้ย โอ้พระเจ้า มันต้องมีอะไรสักอย่าง อะไรเนี่ย อ้าว ปฏิทินเหรอ โอเค ห้องนี้เสียงเบา ใช้ได้ ใช้ได้ สิ่งที่ต้องการ วันที่ห้า เหรอนี่ ก็นะครับ ก็ โอเค วันที่ห้า อ่ะ ไปเถอะ เฮ้ย ทำอะไรอ่ะ เฮ้ย โอ้ มีรอยเลือดด้วย ไงต่อ ไม่มีอะไรเลย เพื่ออะไร ไม่มีอะไรเลย เฮ้ย เสียงอะไร ไม่ดีละ ไม่ดีละ เสียงนี้ อ่ะ หายแล้ว โอ้ ไม่กล้าเหรอ โอ้ อุ้ย โอ้ กูขอโทษ เอาแกะ ต้องขออภัยนะ พูดคำหยาบไปก็เยอะหน่อยนะ ก็คำเตือนตั้งแต่ตอนเริ่มคลิปแล้วนะ โอ้ย อะไรอะ ใครแอบเอาน้ำแดงไปทาหน้าเปล่า ตัวต่อหรอเฮ้ย โอ้ฉันขอโทษ I'm sorry ฉันขอโทษ เฮ้ยโอ้อะไรเนี่ย อ้าว มาเทน สตรีสคูล ไอ ดี card เหรอ ไอ ดี card เหมือนกับเป็นรหัสมั้ง ใช่ปะ น่าจะใช่รหัส ไอ ดี อ๋อเหมือนเป็นรหัสประจำตัวนักเรียนนะนะ โอเค What the form อ่ะโอ้ อ๋อวัน เกิดเหรอ โอเคแล้วมีอะไรเกิดขึ้น ทำไงต่อ กดอะไรอ่ะ กดบัตรก็กดแล้วเนี่ย เฮ้ย